ผูกพันกับองค์พญานาคแล้วก็จะเปิดทรัพย์ นะ เหลือ นะครับแล้วตอนนี้ยังเหลือนะครับนะอ่ายังเหลือ นะครับ
ครับขอเชิญ
ปูชามิอิติปูชายันติ อหังธัมมัสสะปูชามิอิติปูชายันติมิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติ
อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถี
ยังอาคเนเยจเรวัตโตทักขิเนกัสสโปพุทโธหารติเยจนัทเมนะจะเตปิตังอนุรักขันตุอาโรคเยนะเป็นลมป่าข้าพเจ้าขอเชิญพญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวานเพชร ขอทุกประการเทินโอมลมพระพายเจ้าเอ๋ยขอจงมาเป็นสง่าราศีจงนำเวท
อาจาริยังพระทังเมสักลยสัพพยายัง
ลำดับต่อไปพระสิทธิ์
โมขังอายุวันนังสุขังวารังสักขโรคาริยานะ
ทานันทเตเจนะระกังพันธามิตังปะโตสัพเพสังฆาปลา
แล้วตอนนี้ท่านอาจารย์แขกรือสอบนะครับเราได้มีการ เจิมหน้านะครับเราให้เป็นมงคลมหามงคลนะครับเนาะ หน้าเลยเดี๋ยวใบสีเอ้ยฉัดนะครับแล้วฉัดเอียงแล้วนะครับนะ สายสิญจน์ด้านหน้าตรงนี้นะครับนะฉัด นะครับ เอาผ่อนได้ไหมครับผ่อนผ่อนสายสิญจน์นะครับนะผ่อนสายสิญจน์นะเนี่ยอ่า นะครับอย่าดึงสายสิญจน์นะครับ ราคาหลักแสน ต่อคนนะครับ ท่านเจิมทีหนึ่งราคาหลักแสน
ได้นะครับไม่ต้องดึงสายสูตรนะครับเส้นเอกนะครับเฉพาะเอาที่เกล้าศีรษะของเราค่อยๆเก็บนะไม่ต้องแย่งกันนะ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับทุก
เอานะครับเราอย่าทอดทิ้งกัน นะครับนะพรุ่งนี้เช้าก็อย่าทอดทิ้งกันนะครับเนาะพรุ่งนี้เช้าเราจะมา ถวายบายศรีด้วยกันนะครับเนาะอ่านได้นะครับเนาะยินดีเป็นอย่างยิ่งยินดีเป็นอย่างสูงนะครับเนาะการทำสีถวายนะครับน้องให้มีสง่าราศีให้มีสี
เติมบารมีให้กับคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่จะ เดินทาง
การที่เรา